อ้าวมีรถไฟมานะครับ น่าจะเป็น เก้าแปดห้า หรือเปล่านะครับรถ พิเศษสินค้านะครับเห็นล่าช้าอยู่นะ อ่านะครับ เก้าแปดห้า นะครับวิ่งผ่านที่บ้านคูบัวนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ เจอกันวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็วันที่สองของเทศกาลสงกรานต์นะ ก็เดี๋ยววันนี้ชม รถไฟกันนะครับเดี๋ยวก็ดูด้วยครับว่า ในช่วงวันสงกรานต์นี้มีผู้โดยสารเดินทางกันเยอะหรือเปล่านะ มาชมกันต่อนะครับเดี๋ยวมีรถไฟมาอีกหนึ่งขบวนนะครับ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะมีการหลีกกันนะครับ ข้างหน้านะครับเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองหกสอง หัวหินกรุงเทพนะครับ อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่จะเข้าในรางที่สองนะครับทางฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะหลีกกลับด่วนพิเศษที่สามหนึ่งนะครับ สองหกสองก็มาตามเวลานะครับวันนี้ วันหยุดนะครับก็ใช้ หัวรถจักรทำขบวนนะครับ จี อี เอ นะครับทำขบวนมานะครับ ครับตอนนี้สับเข้าในรางที่สองนะครับ ไม่รู้ว่าตรงกับเทศกาลสงกรานต์จะมีผู้โดยสารเยอะหรือเปล่านะครับ วันนี้ช่วงเย็นลมค่อนข้างแรงนะครับ สี่ห้าสี่ห้านะครับ อ่ามีผู้โดยสารพอสมควรนะ ต้องจอดรอสามหนึ่งก่อนนะครับ สามหนึ่งก็ช้าอยู่ประมาณสามสิบนาทีนะวันนี้ ตอนนี้เข้าที่ราชบุรีแล้วนะครับอีกสักครู่ก็จะมานะ มารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ ด่วนพิเศษที่สามหนึ่งกรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้มาถึงที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ช้ายี่สิบสามนะครับออกจากราชบุรีนะ ไม่ได้ถ่ายมาหลายวันเลยนะครับขบวนนี้นะครับ แหมมาแบบนิ่มๆนะครับ โอ้โหควันดำเลยนะครับ คิว เอส วาย นะครับห้าสองสองเก้า ก็เป็นหัวรถจักรล็อตที่สองนะครับ โอ้ผู้โดยสารก็ยังเยอะอยู่นะ โอ้เต็มเลยนะครับ โอ้ยใส่ล้อเป็นแผลนะ ครับสองหกสองเตรียมออกนะครับ ก็เดี๋ยวออกจากบ้านคูบัวนะครับก็ไปจอดอีกทีราชบุรีนะ มาชมกันต่อนะครับตอนนี้ สิบแปดนาฬิกานะครับ มีขบวนรถกำลังจะวิ่งผ่านหนึ่งขบวนนะครับ รถด่วนพิเศษ ทักษิณที่สามสิบเจ็ดและขบวนสี่สิบห้านะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ สุไหงโกลกประดังเบซานะครับ ตอนนี้เคลื่อนขบวนมาถึงที่บ้านคูบัวนะครับช้าอยู่หกนาทีนะครับ รถเร็วหนึ่งหกเก้าก็ น่าจะตามหลังมาติดๆเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้จะวิ่งค่อนข้างช้านะครับเพราะว่า ขบวนรถต้องผ่าน ตรงชานชาลายกสูงนะครับที่กำลังก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า ช่างที่ก่อสร้างไม่รู้ย้ายไปไหนกันหมดแล้วนะครับไม่เห็นมีใครสักคน ห้าสองสองหนึ่งนะครับ ก็เป็น ล็อตที่สองนะครับ หมายเลขแรกของล็อตที่สองเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามีผู้โดยสารเยอะหรือเปล่านะ ก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่ก็พ่วงแค่สองคันเหมือนเดิมนะครับ ไปแบบนิ่มๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรอชมขบวนต่อไปกันนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวมีการหลีกกันอีกหนึ่งคู่นะครับด่วนพิเศษที่ สี่สิบ นะครับตอนนี้กำลังเข้าในราง หลีกของสถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ก็ช้าอยู่ประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะหลีกกับรถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะ แหม เสียงรางนะครับเสียงเบรกนะ โอ้โห นะครับเดี๋ยวรอหนึ่งหกเก้ามานะครับ จอดรอมาสิบสองนาทีแล้วนะครับรถด่วนพิเศษที่สี่สิบ นะครับตอนนี้รถเร็วที่หนึ่งหกเก้ากรุงเทพอภิวัฒน์ยะลามาถึงที่บ้านคูบัวนะครับ ก็ช้าอยู่ประมาณสามสิบนาทีนะครับตอนนี้ ถึงบ้านคูบัว สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนะครับ อ่าเปิดไฟแล้วครับ นี่ใช้อัลตอมนะครับ สี่สี่หนึ่งศูนย์ โอ้ยผู้โดยสารนะ โอ้ เต็มทุกคันเลยนะครับ แหมขนาดวันนี้วันสงกรานต์แล้วนะครับ ครับเดินทางสู่จุดหมายอย่างปลอดภัยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ